แบบเดือดมากๆนะ ในการที่จะใส่น้ำร้อนมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้กาแฟเนี่ยออกรสชาตินะดีขึ้นนะคะอ่าหลังจากที่เรากำลังต้มน้ำอยู่นะคะเราก็จะเอากาแฟที่เราบดไว้เนี่ยมาตัก นะตักใส่นี่เลยนี่ปึ๊บนะคะตักใส่นี่เลย ปึ๊บนะคะตักเสร็จแล้วปุ๊บน้ำเดือดๆที่เราต้มเนี่ย การเทน้ำก็มีส่วนสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราเทลงไปตรงกลาง นะคะน้ำร้อนมันก็จะอยู่ตรงกลางมันก็จะไม่โดนกาแฟทั้งหมดเราต้องเทแบบตรงกลางแล้วก็ค่อยวนนะคะวนขวา วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆหรือถ้าถนัดซ้ายก็วนซ้ายนะคะวนไปเรื่อยๆจนจำนวนปริมาณเกือบเต็ม ตัวดริปนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูหลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะยก นะยกตัวต้มขึ้นมาสังเกตนะคะเราจะเท วนนะคะวนวนเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำเนี่ยมันโดนกาแฟได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าเราก็วนเสร็จแล้ว ก็ตั้งช่วงที่เราวนเสร็จเนี่ยเราก็จะรอนะคะ สังเกตว่า นะเริ่มแล้วกาแฟหยด หยดลงมานะหยดลงมาแล้ว พร้อมที่จะ ดื่มกาแฟแบบง่ายๆ โดย RRABICA EZAN